เดี๋ยว มาเบิ่งเพาะ
โอ้
ครับ ไหนเนาะเจ้าของควายคนครับเจ้าของควายคนไหนเนาะนี่ครับครับขอถามเลยนี่ขอถามเนี่ย <laughs> ครับ เป็นไงได้นี่ลูกพ่อได้ครับนี่ครับ
ลูกเบิ้มค่ะ
ลูกเบิ้มพันล้านป่ะครับ
แม่นค่ะ
ครับ จัก
สิบห้าสิบห้าเดือนค่ะ
สิบห้าเดือนเนาะ ครับเอามาโชว์หรือว่าเอามาเปิด
เอามาประกวด
เอามาประกวดได้รางวัลได้แล้วครับนี่
อ่าติดหนึ่งในยี่สิบของหลองคำค่ะ
ติดหนึ่งในนี่ท่อสนามนี่เห็นไหมครับหรือว่าสนามรองคำ
สนามหลองคำค่ะกาฬสินธุ์
อ๋อ อ๋อกาฬสินธุ์
งานแรกติดหนึ่งในยี่สิบอันนี้งานสอง
อ๋องานแรก อ๋อนี่งานสอง
แม่น
เมื่อกี้ไปประกวดหรือยังหรือยังยังยังท่านได้ประกวด
บ่ค่ะ อันนี้มื้ออื่นค่ะโอ้ย
มาเอื้อนอ๋อเอามามาเอื้อนเนาะลูกเบิ้ม
แม่นค่ะลูกเบิ้ม
ครับ
เปิดคือกันกับบอกคนนั้นไปที่
ฮะ
ลูกเบิ้มจับมือ
<laughs> งามเลยพี่น้อง
เบิ่ม
เป็นเป็นควายที่นี่โครงสร้างยังไงครับ อ่า
กะเนื้อหนังค่ะ กระดูกใหญ่
ครับ
ถ่ายดีค่ะ
ครับ เป็นเอ่อ ควายที่ออกมาจากฟาร์มเจ้าของเลยป่ะครับหรือว่า
ซื้อมากคือกัน
อ๋อครับครับ
รัดเอา รัดเอาซื้อเอา
ฟาร์มฟาร์มเฮาอยู่ไสครับนี่
อยู่ละเอ็ดค่ะ
ละเอียด
แม่นค่ะ
ละเอียดซื้อฟาร์มยังครับ
พัชราฟาร์มค่ะ
พัชราฟาร์มจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอไหนครับละเอียด
แม่น ธวัชบุรีค่ะ
เอาเวียดทวัดเนาะ
สวัสดีครับ
เพิ่งได้น้องน้องเพิ่นก็เป็นตัวแม่น้องเพิ่นออกได้ประมาณยี่สิบมื้อนี่แหละค่ะ
ครับ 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 งามเลยเนาะติดหนึ่งในยี่สิบงานล่องคำ
แม่นค่ะ
ครับ
ตอนแรกบ่ทันได้สมบูรณ์ปานใด
ฮะ
ก็กล้วยน้อยอยู่
ครับผม ท่านได้เปิดเนาะหรือว่าเปิดไปอยู่
ก็ได้ราคาก็ปันไปคือเก่าล่ะค่ะ
ครับเอาเอาสิวันไอเปิดไว้เปิดไว้เท่าไหร่
ค่ะ เปิดไว้สี่แสนค่ะ
สี่แสนนะครับ
ค่ะ
นี่ทางอย่าง
สี่แสนนะพี่น้อง อ่าเพื่อพี่น้องสนใจครับติดต่อหน่อยครับ
ศูนย์หกสามค่ะ
ครับ
ศูนย์สองสาม ห้าหกห้าหนึ่งค่ะ
อ่าติดต่อคุณไหนครับ
อ่า ตั้มค่ะ
ตั้ม
ค่ะ
พัชราฟาร์ม
แม่นค่ะ
อำเภอธัญบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะแม่นค่ะ
ครับสำหรับพี่น้องผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อมาทางเบอร์โทรได้ด้วยครับเด้อทางคุณตั้มมา
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับครับผม
ค่ะ
ลูกเบิ้มพันล้านพี่น้อง
เอาตัวอยู่เฮียนมาเลย